ครับ การเข้าแคมป์รถบ้านเนี่ยนะครับ เป็นสถาบันครอบครัว แล้วมันมีความสุข แล้วคุณก็จะได้พาภรรยาพาลูก เข้ามาร่วม ทำกิจกรรม คือการมาแคมป์รถบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วมาสัมผัสกับบรรยากาศ เมื่อคุณอยู่บ้าน คุณก็จะไม่ได้เห็นในสิ่งพวกนี้ แต่คุณสามารถเอาบ้านมาหาสิ่ง ที่มันเป็น แวดล้อมที่มันสวยงาม แล้วมันมีสถาบันครอบครัวร่วมมานั่งอยู่ด้วย และที่สำคัญที่สุดผมได้เพื่อนดีๆอีกหลายคน ผมมาเจอกันที่ในแคมป์เมื่อเช้าก็ยังมีคนทำข้าวต้มเพื่อนบ้าน รถแคมป์ด้วยกันเอาข้าวต้มมาให้ผมทานอร่อยมากเมื่อวานก็มีอาหารมานั่งกันทานแล้วก็ยังมาร่วมร้องเพลงกันสนุกสนานกัน อันนี้คือสังคม สังคมหนึ่งที่เป็นสังคมที่มันไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ แต่เมื่อตอนนี้เราได้สิ่งนี้แล้วเนี่ยเราก็อยากจะบอกเพื่อนฝูงทั่วๆไปด้วยว่า ความที่เราออกมาพบกันเพื่อนฝูงว่า got a friend มาได้เพื่อนใหม่ๆ ที่อีกบรรยากาศอีกความรู้สึกหนึ่ง เป็นความรักอีก เพื่อนฝูงและเพื่อนใหม่ และเหมือนญาติสนิทมิตรสหายที่ดีเลยฮะ ครับทั้งครอบครัวทั้ง Family ทั้ง friend ได้ตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาที่ รีสอร์ทถ้ำเสือแก่งกระจานนะครับแล้วมาเจอรถอยู่คันหนึ่งค่อนข้างสวยงามสะดุดตามากเลยทีเดียวเดี๋ยวผมต้องไปทักเจ้าของรถหน่อยครับ ไปตามไปดูผมครับ สวัสดีครับพี่กฤตครับ
ครับ
โอ้โหรถสวยจังเลย เดี๋ยวพารีวิวให้กับเพื่อนๆในช่อง YouTube ได้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าการเที่ยวมีหลายรูปแบบแล้วก็การเตรียมตัวอะไรต่างๆ ไม่ทราบรถพี่เป็นรถอะไรครับเนี่ยเชฟโรเลต
motorhome เชฟโรเลต
อ๋อเหรอครับ
สบายสบาย คันนี้ซื้อตั้งแต่ป้ายแดงวัฒนาเลย ป้ายแดงวัฒนา20
อ๋อ
ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วมาปรับปรุง เพราะว่าไม่ได้ใช้จอดอยู่เฉย เดิมทีเป็นเครื่องเบนซิน
ครับ
ผมยกเครื่องเบนซินออกไปใส่ มาแตง
อืม
ยกไปวางมาแตงแทน แล้วก็เอาเครื่อง
อืม
อีซูเอล 3,100 เทอร์โบ ออโต้วางแทน
อ๋อ
ไปเพราะว่ามันเป็นดีเซลแล้วตอนนี้
อายุเขาเยอะแล้วเนาะก็ต้องดูแลเขา
ดีเซลแล้ว เป็นดีเซล
ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งเนาะซึ่งมีความพร้อมในเรื่องของ
ครับผม
motorhome
ครับ
อันนี้ก็จะอ๋อก็เป็นที่นั่งขับใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นเกียร์ออโต้
ออโต้ฮะ
โอ้สะดวกสบายมากเลย
อเมริกันจะทำออโต้มืออย่างเดียว สะดวก
จะคล้ายรถเบนซ์คล้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับครับผม ก็ใส่ระบบจอระบบเลยมองรอบคัน
โอเคก็มี
เข้าไป
safety
ครับ
มีระบบ safety ด้วย
ครับมีนะ
โอ้สำหรับรถคันนี้สามารถเปิดในช่วงกลางรถได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับเปิดได้สองข้างเลยฮะ
อืม
สองข้างเลยฮะเนี่ย
อ๋อก็เรายังคง
ครับ
ในส่วนของที่นั่งไว้
เชิญ นะ
โอ้งี้เราไปเที่ยวก็สบาย
สบายฮะเป็น11ที่นั่ง มีครบหมด
อ๋อ
ยังคงอยู่ข้างหลังก็เป็นระบบไฟฟ้า ปรับได้ขึ้นมาดูได้ฮะ
โอ้ภายในค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ
จอดิจิตอลทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ จุดเริ่มแรกของเราตรงนี้เราทำเป็นเหมือนครัวใช่ไหมครับ
ใช่ฮะครัว
ครัวขนาดไซส์เล็ก
ใช่ฮะ แต่เล็กๆ2ชั้น2บ่อ
ๆอ๋อวางได้ล้างได้ล้างหน้าได้ล้าง
ปิดได้ ครับ ได้
ได้เล็กน้อยใช่ไหมครับ
แนะนำ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำอ่างในห้องน้ำเกะกะใช้อันนี้อันเดียวเลย
สะดวกกว่า
สะดวกกว่า
อ่า
ใช้อันเดียวเลยเพราะเราก็มี2อันเนี้ยถูกไหมฮะ
อ่าอ่า
ไม่ตกฮะไม่ตกยึดไว้ยึดไว้ไม่ตกฮะ
อ๋อ
นี่ฮะ เราก็สามารถเตาแก๊สเราก็เอาไว้ในนี้ได้
อ๋อครับ อ๋อ
ครับ
เล็กๆน้อยๆฝนตกกรณีฝนตกหรืออะไรใช่ไหมครับเราก็สามารถทำได้
ใช่ใช่ ใช่ ทำได้
อ๋อเลยแล้วเดี๋ยวมาดูช่องเก็บของข้างบนนิดนึง
อันนี้เป็นที่นอนได้ด้วย
อ๋ออันนี้รับน้ำหนักได้ด้วยเลยเหรอครับ
แล้วน้ำหนักได้ฮะเนี่ยอย่างสบายเลย120 กิโลสบายสบาย
โอ้โห เรียกว่าเอามีคุกคิกคุกคิกตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ
ใช่เป็นตู้ไฟ
อ๋อเป็นตู้ไฟ
ระบบไฟ
อันนี้
มี safety ทุกอย่าง
อันนี้เป็น อ๋อมี ATS ด้วยนะครับมีเบรกเกอร์คันนี้มีโซล่าไหมครับ
มีฮะ ไม่มีสอดถอดออกไปแล้ว
อ๋อ
ถอดออกไปแล้ว
แล้วใช้ charger จากรถไหมครับ
ชาร์จมี generator อยู่ท้ายรถเดี๋ยวไปดู
อ่าโอเค โอ้นี่ก็เรียกว่าสมบูรณ์เลย งั้นเรามาดูในเรื่องของไฟฟ้ากัน
อินเวอร์เตอร์อยู่ในนี้ ซ่อนอยู่ใน 6,000 วัตต์
อ๋อ
อินเวอร์เตอร์
โอ้เก็บ
6,000 วัตต์
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับดูแล้วไม่นั่น
ครับ นะฮะ
งั้นเลยเรามาดูที่ระบบไฟกันเลยดีกว่า
อะไรเนี่ย
ระบบไฟนี่เป็นระบบทัชใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้นี่ทำตั้งแต่สมัยไหนครับเนี่ย
น้ำเสีย น้ำดี น้ำเสีย
อ๋อแกรก
แล้วก็สำหรับล้างจาน เก็บ ทิ้ง
อ๋อมี grey tank นะครับ
ครับเกแทง
อ๋อแล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของการเปิด
ใช่
ตำแหน่งต่างๆใช่ไหมครับ
ตำแหน่งต่าง พัดลมดูดอากาศ2ชุด อันนี้ก็ไฟ แสงสว่าง
โอ้ นี่
แล้วก็
พี่ทำมานานเนี่ยครับเนี่ยรถคันนี้
เอามาได้
ที่มาทำระบบไฟ
3-4 ปี
โอ้ทำไม3-4 ปียังทันสมัยขนาดนี้เลยครับมี display มีจอ
ครับ ครับ
display มีบอกลักษณะตำแหน่งของที่เก็บน้ำ
ครับ ครับ
ระบบเปิดปิดไฟเป็น touch หมดเลย
ครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ลูกที่2เหลือ
อ่า
12.8 จะมี12 โวลต์อีกลูกหนึ่ง
อ่า
ไม่รวมกับเครื่อง
โอเคนะเรามาดู
เพราะเราใช้24
บรรยากาศในครัวนะครับก็ มีความเพียบพร้อม
เปิดได้เลย เปิดได้เลย เราทำแบบเครื่องบินไม่เกะกะไม่โดนหัว
อ๋อเป็นโอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
เราเปิดได้เลย
อย่างนี้เวลาที่เรารถเคลื่อนที่อะไรก็โดนล็อกหมดเลยนะครับ
ล็อกหมดเลยฮะเปิดได้เลย
อ๋อ อ๋อมี ที่เก็บเรียบร้อยเลยมีโชคอัพโชคอะไรแล้วก็มีตัวล็อกกันการที่
ครับ ล็อก ใช่
รถเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวนะครับอืม
แบบเครื่องบิน
โอเคทีนี้มาดูของใช้ ในรถกันนิดหนึ่ง
ก็ในเขาจัดจุกจิก
อ่า
อันนี้ก็มีเนี่ยเตาอบที่เราใช้แล้วก็ไมโครเวฟตู้เย็น
อันนี้เรียกว่าเราอยู่จอดอยู่คันเดียวนี่เราสามารถดำรงชีพได้เลย
โอ้โหสบายเลยเนี่ยถ้าอยากจะเอาอะไรเพิ่มเติมก็อยู่ในนี้ เครื่องครัวเครื่องปรุง
โอ้
ใช้เป็นประโยชน์ทุกจุด
นี่รถตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับที่ทำ
รถเนี่ยซื้อมา20 ปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็มาดัดแปลงปรับปรุง
อ๋อมาบิว
มาบิวภายในโดยที่เราบิวไป2 ครั้งครั้งแรกไม่ถูกใจแก้ทำใหม่
อื
ครับ
มมาอีกส่วนที่สำคัญทีเดียวก็คือห้องนอนที่นอนเนาะ
ที่นอนเนี่ยเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิม
อ๋อ
ปรับไฟฟ้า
ครับ
เบาะปรับไฟฟ้า เมื่อสามารถพับได้ก็เป็นที่นั่งได้อีก
อื
2 ซีกเลย
ม
เท่ากับ1 2 3 4 5 5ที่นั่งแต่เมื่อเราปรับ
ครับ
ไฟฟ้าสวิตช์ลง มันก็จะเป็นที่นอน
เราก็สามารถจะมาดัดแปลงเป็นกระท่อมที่นอนได้
ได้แล้วข้างบนนั้นก็สามารถนอนได้คนที่สูงประมาณ165สบายสบาย เตียงเป็นเตียงไฟฟ้าเดิมๆของเชฟแต่มันมาหุ้มหนังใหม่
อืม
ครับนั่นแหละฮะ
อ๋อครับครับ
แล้วปรับไฟฟ้าขึ้นมาเป็นที่นั่งได้อีก
อืม
3 2ข้างเป็น5ที่นั่งข้างบนเป็น ที่นอนสำหรับ คนสูงไม่เกิน165ได้อีกเพราะ
ก็เรียกว่า
เราสไลด์ออกมาได้อีกยืดออกมาได้อีก
เด็ก เด็กๆได้คนหนึ่งเนาะอ๋อแล้วก็มีส่วนของรางสไลด์ใช่ไหมครับ
ได้สบายเลย เด็กสาวๆอะไรต่ออะไรได้หมด
อ่า
แล้วก็จอ เป็นจอคอมพิวเตอร์นะแต่เป็นจอใหญ่นี่อยู่นี่
ครับ โอ้ก็มี entertainment ดู
ครับ
ทีวีได้ดู
ครับแล้วก็ห้องบนเป็น moonroof กลางคืนนอนดูดาว
อ่า แล้วส่วนหัวเตียงก็จะมีในส่วนของ สวิตช์
สวิตช์ปรับที่นอนเป็นที่นอนเป็นที่นั่ง
ไฟ ปลั๊ก อ๋อมีการตัด AC DC อะไรเรียบร้อยเลย ส่วนข้างหลังนี่ก็จะทำเป็นตัวเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะก็จะมีตัวปิด
ใช่ฮะ
อะไรแล้วก็มี ในส่วนของ เครื่องใช้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มี
ครับ
ลำโพงด้วย
เสื้อผ้า
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าของพี่เขานะ
ครับไม่จำเป็นต้องแขวนหรอก มันเราไม่ต้องใส่เรียบหรู
ใช่ใช่
เราแต่ว่าเอา แบบที่มันไม่ยับแค่นั้นแหละมันดูดเข้าไปเลยใช่ไหม ครับ air condition เนี่ยขอแนะนำนะผมเคยติด220 โวลต์ของ Dometic มันใช้ไฟมากแล้วมันไม่เสถียร ผมได้เปลี่ยนเป็น24
อืม
โวลต์24 โวลต์มันสามารถดึงมาจากแบตเตอรี่24 โวลต์ไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์ได้เลย ครับแล้วก็มันจะใช้ได้นานแบตเตอรี่ผมใช้280
อืม
แอมป์อาวเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ถึง3วัน เวฟอาหารในเวลาที่เราต้องการจะใช้เพราะเรามีลิเธียมเราจะมีอินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์เนี่ยเราใช้ได้ cover เลย
อืม
แล้วนี่ตู้เย็นเราตู้เย็นเนี่ยมันจะต้องมีตัวล็อกนิดนึงนะกันของที่มันจะตกเนี่ยเนี่ยงั้นล็อกง่ายๆ
อ๋อ นี่ นี่แสดงว่าเป็นแบบเหมือนของ แบบ บนรถเลยใช้เดินทาง
ใช่ครับใช่ฮะเนี่ยบล็อกแล้วตู้เย็นเนี่ยมันกินไฟน้อยใช้ไปเถอะเอาตู้ใหญ่ๆเลยมันจะได้ พอดีเลยใหญ่มากเกินไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
ก็ ตัวนี้เป็น12โวลต์หรือเป็น220ครับ
220ครับ
โอเคครับ
220นี่ก็220นี่ก็ 220
อืม ครับ
นี่ก็220ที่เราจะใช้อยู่ประจำก็มีอยู่แค่นี้ของ
โอ้แสดงว่าไฟดีมากเลย
ครับ เพราะมันมาจากนั้นเราไม่ได้ใช้ประจำใช้ช่วงเวลาเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนที่สำคัญเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องไปวุ่นวาย ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัว มีถัง black tank อยู่ข้างล่าง
อ๋ออันนี้เราก็เริ่มจากมีพัดลมดูดอากาศทั้งดูดเข้าดูดออกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะใช่ครับ exhaust
แล้วก็มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เวลาหน้าหนาวเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็มีเครื่อง สุขบำรุงผิวต่างๆผิวพรรณสบู่
ครับแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นควรจะเลือกที่วัตต์ต่ำที่สุดแต่ก็ให้ความร้อนเพราะเราไม่ได้ใช้มันร้อนมาก
ยาสระผม ผมกินไฟเยอะด้วยนะ
ใช่ควรจะเลือกวัตต์ต่ำที่สุดก็คือ 2,000 วัตต์
อืม
นี่ก็มีของ Electrolux เนี่ยถือว่าดีแล้ว safety ดีที่สุดแล้ว
อืม
ที่ผมใช้แล้วก็โถส้วมก็เป็นของพวกเรือยอชต์เพราะเราใช้อยู่มันดี
อ๋อมาสุขภัณฑ์ก็จะปั่นกากก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
มันก็จะปั่นเลย กลับเข้าไปในนี้เลยนะครับเมื่อเราเติมน้ำยางลงไปมันก็จะเป็นน้ำเลย
โอ้
ครับแล้ว
เอพี่อย่างนี้แบบ ในส่วนของตัวรถในส่วนของการบิ้วภายในเนี่ยมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
คืออย่างนี้ ครั้งแรกเนี่ยผมทำไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้ววัสดุที่ใช้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไปจับเอาพวกไม้อัดพวกไม้ทั่วไปที่ใช้ของเฟอร์นิเจอร์
อืมอืม
มันไม่ถูกต้อง
อืม
มันน้ำหนักมันเยอะ
ครับ
รถจะมีน้ำหนักเยอะผมรื้อออกใหม่หมด
อืม
นั่นคือหมดไปประมาณ เกือบ200,000ละ
ครับ
นะครับแต่นั้นผมไม่ต้องคิดแล้วผมมาทำใหม่เพิ่มอีก700,000กว่า700,000กว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็คือมีพวกอุปกรณ์พวกนี้
อืม อ่า
เปลี่ยนเป็นไม้วัสดุที่มันน้ำหนักเบา
บิว อ่า
ไม้อัดเนี่ยเมตร20คูณ2เมตร40เนี่ยมันทั่วไปเนี่ยจะหนักประมาณ20กว่ากิโล23กิโล
อืมครับ
อันนี้หนักอยู่ที่12กิโลไม้อัดตัวเนี้ยเบาแล้วใช้ได้ดีด้วย
ครับ
แต่พวกพาสวูดอย่าไปใช้เพราะพาสวูดเวลาเจาะน็อตเข้าไปแล้วเนี่ย ฟรีมันรูด ไม่ควรใช้เลยเพราะผมใช้มาแล้วเนี่ยผมรื้อทิ้งเลย ผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นไม้อัดจากประเทศจีน
อืม
ซึ่งมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็ยึดได้ดีกว่าเพราะเราต้องรับน้ำหนักทุกอย่าง
เรามีการเคลื่อนตัวเนาะมี stability
เคลื่อนตัวแล้วมันยุกระแทกด้วย
ใช่มีการบิดตัวของตัวรถ
ใช่ อันนี้แนะนำเลยอย่าใช้พวกไม้หนักน้ำหนัก เพราะรถเนี่ยน้ำหนักมันเยอะเนี่ยมัน control ยากไหนจะต้องมีน้ำในแท้งน้ำดีอีก
อืม
น้ำดีอีก120ลิตรถูกไหมครับ
อืมครับ
ไหนจะมีน้ำเสียอีกที่เราจะต้อง ทิ้งที่หลังอีก
อ่าเราต้อง
ฮะ
balance
ใช่
ตัวรถให้ดีในเรื่องของแรงจีเนาะ
ใช่ ใช่นะฮะ
เพราะว่าถ้าเรางั้นเข้าโค้งเข้าอะไรมันก็อันตรายมากก็ต้องอันนี้มีการทำช่วงล่างไหมครับ
อันตรายมาก ใช่ ทำช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ่า
ช่วงล่างเพราะผมเปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซลใช่ไหม
อืม ครับ
เฟืองท้ายก็ต้องเป็นของเครื่องดีเซลของรถดีเซลด้วย
อ๋อครับ
ก็ต้องรื้อออกทิ้งเลยทั้งหมดเลย
อืม
เหลือแต่ไอ้โครงหน้ามันผมก็ต้องสั่งใหม่มา
อืม
สั่งใหม่มาแล้วก็เพลาเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เลย
ครับ
เพลาก็คือช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ช่วงล่างผมหมดไปประมาณ 200,000 กว่าบาท
อ๋อ
200,000 กว่าเครื่องยนต์อีก 180,000 200,000เป็น400,000 400,000 700,000ใช่ครับคงรถอีก700,000ใช่ไหมฮะมันก็
ตัวโครงรถ แล้วก็บิ้วภายใน
บิวภายในเนี่ย ก็อยู่ประมาณ2 ล้านบาท
โอ้โห
เพราะว่า2 ล้านบาทนี้ผมรวมอินเวอร์เตอร์ด้วยนะอินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์ 24 โวลต์แบตเตอรี่
อืม
50,000 กันไปละ 5-6 หมื่นละแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นขนาดไฟเท่าไหร่ครับ
โปรโฟ 280 A
20 โวลต์24หรือ 12 อ๋อใช่คนนิยมใช้เยอะเพราะใช้กับแอร์ตัวนี้เนาะ
house 24 โวลต์ 24 24 ใช่ฮะ แล้วแบตเนี่ยต้องสำคัญมากอย่าไปใช้แบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไปให้เป็นลิเธียมโปรโฟ ใช่ฮะมันจะไม่อันตรายไฟไม่ลุก
อ๋อ
เจาะหรือทะลุหรือมีปัญหาอะไรขึ้นไปเนี่ยกระทบกระเทือนเนี่ย ไม่ติดไฟ
เออเนี่ย
เนี่ยสำคัญมาก
อันนี้ผมว่าหลายๆคนจะได้
สำคัญมาก
ไอเดียในเรื่องการเลือกแบต
PO4 โปรโฟลิเธียม
POC โอเค
อันนั้นจะปลอดภัยที่สุด
โอเคนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
อ่ะเก็บให้เรียบร้อยก่อน โหนี่ก็
คือเมื่อเปิดออกมาเนี่ยนะ
สไตล์ฝรั่งเลย เดี๋ยวเรามาดูภายหลังรถกันก่อนครับว่าเป็นยังไงครับ
ตัวนี้สำคัญ
ครับ
เราจะต้องมีตัวเก็บที่มันสามารถหยิบฉวยใช้ได้ง่ายที่สุดเวลารถมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
อ๋อเป็นอุปกรณ์การซ่อม
ฮะการซ่อมนั้นแล้วก็มีน้ำมัน
maintenance
เบนซินส่วนหนึ่ง ใช้อะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้
อ๋อ
นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสายไฟ รูดเข้ารูดออกได้เลย
โอ้สะดวกมากเลย
ยาว 35 เมตร พอนั้นปุ๊บกระตุกปุ๊บมันก็รูดกลับเข้ามาเอง
อ๋อ
35 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ทำเอาไว้ใส่ จักรยานไฟฟ้าคันหนึ่ง
ฮะ ข้างในนี่นะ
ครับ
อ๋อ
นะฮะ
สุดยอดเลย
แล้วตอนนี้ก็ทำกับข้าวทำอาหารได้แบบที่น้องเขาทำ
ในกรณีหลังรถเนาะสามารถใช้พื้นที่
นะหลังรถ นี่รับน้ำหนักได้100 กว่ากิโลสบายสบาย
เช้าเช้านี้ถ้าว่าเรียกว่านั่งทานกาแฟได้สองคนตรงท้ายรถเลยนะครับเนี่ย
สบายเลยครับสบายเลยฮะเนี่ย
โอ้ มีการออกแบบที่ซ้ำซ้อนทีเดียวนะครับเนี่ย
กลับเข้าไป ครับ คือใช้ จำไว้พยายามออกแบบให้ใช้ประโยชน์มากที่สุดในตัวรถ
สูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วผมทำไมผมถึง ต้องใช้เนี่ย ทุกอย่าง มีที่เก็บยาวถึงนู่นเลย
อื ม อ๋อในช่วงของ
ครับ
โต๊ะอะไรต่างๆหรือเก้าอี้
ทุกอย่างเลยฮะซ้อนกัน
ยาวๆใช่ไหมครับ
หลายอย่าง ครับแล้วนี่ มีหมดทุกอย่าง
เอออันนี้
ตัวนี้ก็จะเก็บไอ้ตัว แปลงไฟเพราะเราไปที่ไหนก็แล้วแต่บางทีเนี่ย
อ๋อ
เรารู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องไฟตก
ไฟตกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ
นี่ อยู่นี่เลยฮะ
อ๋อ
ยังไงก็ออกมา220ถ่ายข้างนู้นเลยฮะ ข้างนู้นจะบอกเลย
อ๋อ
ข้างนู้นจะบอกตัวเลขอยู่
อย่างนี้ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเครื่องไฟฟ้าในระบบของเราก็จะไม่เสียหาย่นะเพราะไฟก็จะ stabilize คือคงที่ตลอด
ใช ใช่นั่นสำคัญ ใช่ stabilize ตลอดเป็น 220 ตลอด
โอเคครับ
ครับ
โอ้แล้วก็ภายในนี้เราก็ตกแต่งเป็น สามารถปิดได้แล้วก็
ปิดได้ ว่าบังแดดได้จริงๆใช้ตัวนี้ก็ได้อันนี้แบบไวอันนี้แบบที่เราจะปิดทึบ
มีความเป็นส่วนตัวได้ อ่าแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ครับแล้วนี่ เดี๋ยว ปิดนี้ก่อนนะ
ครับ
ตัวนี้ คือ สำคัญที่สุด เราทำไมถึงไม่ใช้โซลาร์เซลล์ผมเคยติดตั้งโซลาร์เซลล์ น้ำหนักมันเยอะแล้วอันตราย
อ๋อ Engine Power เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
เวลามันกลัวจะร่วง ใช้รีโมทนะตัวนี้เปิดจากข้างในได้
อืม
เปิดจากข้างในได้เป็นน้ำหนักคือ พูดตรงๆว่ามันเสียงมันค่อยมาก 3,500 วัตต์ ใช้ 95 ก็ได้ใช้แก๊สก็ได้ ใช้แก๊สก็ได้ด้วย
อ๋อ
ใช้ได้สองอย่าง
นี่เรียกว่าเราดำรงชีพ
3,500
อยู่ใน
ใช่
private ได้เลยส่วนตัวของเราได้เลยสามารถจะไปป่าก็ได้อะไรก็ได้
ใช่
เสียงเงียบอย่างนี้เราก็จะดูแลในถ้าเราจะชาร์จเราก็ชาร์จในช่วงก่อนมืดเนาะ
ใช่ช่วงกลางวันไม่ให้เกรงใจคนเขา
ไม่ให้เกรงใจเขา
ครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับเราเห็นรถข้างนอกสวยงามเลยทีเดียวเป็น motorhome ภายในนี้ตกแต่งค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำไม่ว่าจะเป็น ห้องครัวหรือว่าในระบบไฟค่อนข้าง perfect เลยทีเดียวทีนี้ผมอยากถามเส้นทางพี่นิดนึงที่ก่อนที่จะมารถมีรถคันนี้มันใช้ชีวิตยังไงมาก่อนครับ
คืออย่างนี้ <coughs> ผมเองเนี่ยมีเชฟวีแวนเนี่ยซื้อจากวัฒนามา 20 ปีที่แล้ว
ครับ
มีอยู่2คัน
ครับ
คือผมเอาไว้ใช้งานผมเป็นผู้รับเหมากรมทางกับกรมชล
ครับ
นะครับ แล้วเมื่อ เราดูงานไซต์งานต่างจังหวัดมันสะดวกที่สุด คือวัฒนาเนี่ยที่เขาขายรถเชฟมาเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันเป็น ปรับนอนได้อยู่แล้ว
อ๋อไปเลยแล้วใช่ครับครับ
มันก็เป็นรถบ้านอยู่แล้วรถนอนอยู่แล้วรถเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วครับ
ครับ
เขาจดมาของเขาอยู่แล้ว เราก็ซื้อจากเขามาถ้าเป็นเชฟโรเลต
อืม
G20 เนี่ย
ครับ
เขาทำมาเรียบร้อย
ครับ
ฮะแต่ของผมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงยาวกว่าเขาทั่วไปผมตอนนั้นที่ซื้อ
ครับ
ตอนนั้นซื้อก็ราคา 4-5 ล้านแถมโทรศัพท์กระเป๋าหิ้วเครื่องหนึ่ง
อ๋อสมัยก่อน
อีริคสันครับแถมกระเป๋า
สมัยก่อน 70,000กว่า
ฮะ 470นะ
ใช่ใช่ใช่
ให้เครื่องนั้นเครื่องหนึ่งเป็นกระเป๋าหิ้วติดอยู่หน้ารถเลย
อ่า อ่า
นะครับตอนนี้ไอตัวหูเหอมันก็เริ่มจะเสื่อมแล้ว
อ่า
สายมันก็ลุ่ยแล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ถอดออกแต่เหลือแต่ตัว ไอ้นั่นของมันอยู่
อ่า
นะฮะ สองคันก็แถมทั้งสองคันเลยนี่คือ option ของเขาที่วัฒนาเขาขาย
ทีนี้อย่างที่ผมถามเมื่อกี้เนี้ย ชีวิตจากคนทำงานสายงาน แล้วทำไมถึงได้กระโดดเข้ามาสู่สายวง camper ได้ครับ
ก็เราไว้พักผ่อนอยู่แล้วเวลาเราออกไปดูสายงานทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางในงานเขื่อนงานอะไรเราจอดนอนสบายของเรา
อืมครับ อ๋อก็คือเ
นอนสบายบางทีตอนนั้นลูกยังเด็กอยู่ไง
ป็นส่วนหนึ่งของการทำงานไปเลยเป็นที่พักเราไม่ต้องไปหาโรงแรมเราพักที่ไซต์งานได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่เราไม่ต้องเดินทางเข้าออกอย่างเงี้ยสมัยก่อนผมทำเขื่อน
นี่
พิปูนเงี้ยที่โดนพายุทรายจำได้ไหม
ครับ ครับครับ
ผมมีรถคันนี้ผมก็นอนในรถผมจะต้องวิ่งกลับมานครศรีธรรมราชมัน
มาใช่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 
ไกลแล้วเส้นทางมันไม่ดี นะผมก็นอนพิปูนเลย
อ่า
ผมก็ทำเขื่อนตัวนั้นจนเสร็จแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แล้วช่วงนั้นผมทำโครงการพระราชดำริให้กับคนที่โดนในพายุทรายลงมา
อ
ก็เป็นสร้างหืมู่บ้านจุฬาภรณ์
ม
โครงการพระราชดำริ
อ๋อที่ภาคใต้
ใช่
อ่า
ที่นั่นแล้วก็เราก็ใช้รถคันนี้นอนอยู่ตรงนั้นลูกเลิกยังเด็กเด็กอยู่เลย
ครับ
จริงๆอ่ะรถบ้านเนี่ยควรรัฐบาลควรจะสนับสนุนให้เป็นรถที่ฟรีภาษีเหมือนฟรีภาษีในเรื่องการตกแต่ง
อืม
เหมือนกับเรือยอชต์เรือยอชต์ก็ 0% ฮะ
ครับ
ศูนย์เสียภาษีแค่รายปีอย่างเดียวรถคุณก็เสียภาษีรายปีไปอย่างอื่นเมื่อเขาจะทำเนี่ยเขาทำเพื่อครอบครัว
ครับ
คนทำรถบ้านเนี่ยคือคนรักครอบครัวนะผมจะบอกให้
ใช่ได้
ฮะที่คุณสังเกตที่มาเนี่ยนะมีลูกมีเมีย
พาเที่ยว ครับ
ไม่ได้มีใครหรอกลูกเมีย
ครับ
สามีขับ
อ่า
ทั้งนั้นเลยเนี่ยผมชอบตรงนี้
ภรรยาทำกับข้าว
ใช่ทำกับข้าวเรามาแบ่งมาแจกกัน
อ่า
ควรจะไปคิดได้แล้ว
เป็นสังคมแห่งการแบ่งปันอย่าง
ใช่แล้วเป็น ส่งเสริมการท่องเที่ยว
เนี่ย Amazing Thailand
ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอตำบลไหนที่มีของดีทำเป็นจุดจอดนอนทำห้องน้ำ
ใช่ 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 ใช่
คิดตังค์ตามสมควร
มาสิฮะแล้วก็ค่าไฟจะคิดเขาเท่าไหร่ก็คิดไปแต่ก็ต้องมีความปลอดภัยให้กับเขาด้วย
อ่า อ่า ก็ต้องมี security มีการดูแลเนาะ
ใช่ ใช่ ที่ขับที่ถ่ายที่อะไรทุกอย่างมันควรจะมีให้เขา
อ่าครับ
อันเนี้ย อยากจะ ให้รัฐบาลเขาปรับปรุงในเรื่องภาษีของตัว สรรพสามิตหรือรถบ้านเนี่ยมันไม่ยังไม่มีกฎหมายอะไรเลย
อ่า ครับ
ที่ทำมันไม่ใช่แต่ถึงเวลาเนี่ยก็ควรที่ให้โอกาส
อืม
เขาได้อยู่ครอบครัวร่วมกัน2 วัน 3 วันเดี๋ยวก็กลับมันไม่ได้มีอะไรมากมาย
เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วย
ใช่
แล้วก็ความสัมพันธ์ของครอบครัวด้วย
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วก็เราได้เจอสังคมแห่งการแบ่งปัน
ใช่ครับ
เราไม่รู้จักเขา เขามีแกงเขาก็มาให้เรา
ใช่ฮะ
เรามีฮอทดอกเช้าๆเราก็ไปให้เขา
ครับ
อันนี้มันคือจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์นะครับ
ครับ
อันนี้ผมว่า วันนี้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากทีเดียว ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กฤตมากเลยครับที่
ได้
ให้ชมรถครับครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
อ่า
เนี่ยมีทุกอย่างเราพร้อมทุกอย่าง
อ่า
เราเนี่ยไว้ดูแลตัวเราเองพักผ่อน
<laughs> อ่า
จะเป็นไวน์เราก็มีของเราเตรียมมาไว้
อืม อือฮึ
ครับนี่คือความสุขของเรา
ความสุขของเราครับอ๋อแล้ว
ใช่ ความสุขของเรา
นี่ก็มีส่วนของการเปิดนู่นเปิดนี่พร้อมทีเดียวตัวนี้ก็สามารถตั้งได้
ใช่ อ่า ใช่ ทุกอย่าง ตั้งได้ให้ภรรยาเสิร์ฟทำอาหารเสิร์ฟมาเลี้ยงเพื่อนฝูงกันเนี่ยนี่คือความสุขของครอบครัวบางทีผมก็มีลูกสาวติดมาด้วย
save เนื้อที่ได้ อ่า โอเค อ่า
ถ้าเขาว่าง ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมคงจะอิ่มอกอิ่มใจกับคลิปนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่กฤตมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ ครับ